รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ unseen Football สัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปชมฟุตบอลกันแบบสองอารมณ์ครับ พี่เก่งกับพี่ป๋องพาบุก Reading อีกหนึ่งสโมสรที่คนไทยเข้าไปถือหุ้น และตามคู่รักเชลซีไปสวีทกันถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ
พี่ป๋องวันนี้ผมพาไปทริปพิเศษนะครับ
ครับ
ออกจากลอนดอนมาประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม
เราจะไปหาแมนนี่ปากเกียวกัน
<laughs> บอกปั๊บผมรู้เลยนะ เพราะว่าหน้าตาเขาเหมือนมาก
เหมือนไหม
เหมือนมาก <laughs> คุณบิ๊ก
ถูกต้อง จากเพื่อนตำรวจ
อ่าฮะ
นะฮะ ก็ตอนนี้มามาจับบอลอังกฤษละ
เขาเรียกว่ามามาหุ้น
อ่า
มาหุ้น แต่ก็เป็นหุ้นที่ถือว่าหุ้นใหญ่อะ
อืม
อืมอืม
ระหว่างที่เราเดินทางไปสโมสร Reading ครับ วันนี้จะไปดูสโมสรอังกฤษที่มีคนไทยมาหุ้น
อืม อืม
นะฮะ แล้วก็ปล่อยให้คู่รักเชลซีเขาว่ากันไปท่านผู้ชมอาจจะได้เห็นบรรยากาศทั้งสองฝั่ง
อืม อ่าอ่า
อ่าของเราเนี่ยแยกจอกันเลยวันนี้แยกทางแยกจอกันเลยนะครับ
แยกจอนะแยกจอนะ อืม
สโมสร Reading ปัจจุบันเล่นอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพครับ ก่อนหน้านี้มีแอนทอน ซินการวิช เศรษฐีชาวรัสเซียเข้ามาถือหุ้นใหญ่ของสโมสร แต่เขาก็ไม่ได้สนใจที่จะทำทีมอย่างจริงจัง จนสาวก Reading เกลียดชัง ทำให้เซอร์จอห์นมาเดสกี้ ประธานสโมสร Reading พยายามหากลุ่มทุนกลุ่มใหม่เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรต่อจากซินการวิชและก็ได้กลุ่มทุนของคนไทยเข้ามาถือหุ้นด้วยเงินลงทุนถึง สามสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งถือเป็นทีมที่สองต่อจากเลสเตอร์ซิตี้ที่มีคนไทยเข้าไปเป็นเจ้าของทีมครับส่วนคู่รักเชลซีเกี่ยวก้อยกันไปดูเชลซีอุ่นเครื่องที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ
ท่านผู้ชมฮะเราจะไม่แบบไม่มานั่งลงนั่งรถมาที่สนามนะครับ เราแบบ original แท้ๆของอังกฤษแท้ๆคือนั่งรถไฟมาดูบอลกระหอม ซึ่งอยากจะบอกว่าชุดชุดนางพร้อมมากนะครับ นี่เหมือนเป็นพวกกันนะตัวน้ำเงินเชลซีเชลซีเชลซี
ลงไม่ได้อ่ะ
<laughs> นี่ไงเรามีร่มไง
ไล่มนอะไรอีกป่ะเนี่ย
อาปาตี
โอ้ พอแล้ว โอ้ไปไกลแท็กที่นั้นก็
<laughs>
ฝนฟ้าคะนองกระจาย
รอสักนิด
เออเออเออ
หรือจะหรือจะลุยเลยก็ได้นะผมพร้อมนะ
ไม่เอาโหพี่พี่มันพายุอีกแล้วนะ ป๋องกระพลไปไหนนี่พายุมาแบบ
เอา คนมันมีของ
โอ
ขอ้งมันตามมาตลอดเวลา
นี่
อืม
พอมีของแล้วไม่ได้ดูบอลนะมันนั่งอยู่เงี้ยนะ นั่งอยู่ในรถเนี่ยโอ้โหขับรถมาประมาณครึ่งชั่วโมง พอถึงสนามปุ๊บ
ครับ
พายุมาเลย
โอ้โหฝนตกหนักมาก
เอาเอาแบบคาถาถอน ให้ฝนมันชะลอตัวซาลงไปอะไรยังไง
หนูมาลีมีลูกแมวมีหมอ เอาไม่เอาอ่ะคาถาดีนะ
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
ตั้งแต่ประถมเลยนะเนี่ย
ไม่เอา พอแล้วรอเฉยๆดีกว่า
<laughs> โอเคโอเค
ไอ้แท็กพลาดแล้ว
เรียบร้อย
ไอ้แท็กพลาดแล้ว
โอ้โห
ดูคนนำเราเข้าดิ
โชคดีสุดๆน่ารักมาก ชื่ออะไรพี่
ยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวต้องถามเขานะต้องถามเขานะ
ถึงเนื้อถึงตัวเลยนะพี่นะไวไหม
อ่า
เอ้เรามาดูบอลกันหน่อย
ดูบอลเลยครับพี่บอลเราเป้าหมายหลักอยู่แล้ว
ไอ้แท็กพลาดเลยนะ
เรียบร้อย
โอเค ต้อนรับสู่ Reading Executive Box ครับคุณป๋องครับ
อืม อืมขอบคุณมากคุณเก่ง
เรียนเชิญครับผม
โอเค thank you โอเคโอเค thank you very much อืม
เราจะ
อ่า
ดูเกมนะครับวันนี้แล้วก็เจรจาเรื่องการซื้อขายนักเตะ
ครับผม <laughs> ไม่น่ามีปัญหาแล้วคุณเก่งครับแล้วถ้าคุณเก่ง
ครับผม
take care ดูแลผมดีขนาดนี้เนี่ยคุณอยากได้แล้วก็บอกผมมาก็แล้วกัน
ครับ คนเมื่อกี้ฮะขอก่อนเลย
ผมก็
<laughs> ได้ไหมครับนักเตะคุณเอาไป
เอ่อถ้าคนเมื่อกี้นี้คุณมีเรื่องกับผมดีกว่าครับ
อ่า
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ในห้องที่เป็นห้อง วี ไอ พี ใช่ไหมพี่เก่ง
อ่าพี่ไม่ได้เห็นใครด้วยใช่ไหมมีแค่เราสองคนนะ
สองคนเนี่ยพี่ ก็มีแค่นี้แหละ
โอเคนะ
โอเคฮะ
ผมรู้สึกว่าเก้าอี้มันเยอะเกินไปอ่ะที่เขาจัดให้เราอ่ะ
เยอะ เยอะมากแล้วก็ของอะไรต่างๆนี่นะคือมาเต็มมากอ่ะ
อันนี้คือออเดอร์อ่าเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวมีดูเมนูเนี่ย
อ่า โอ้ จัดหนักเลยฮะ
ใช่
เราแล้วแท็กโอ้
นี่ อยู่กับปิ่นโต เดี๋ยวออกไปด้านนอกนะสูดอากาศบริสุทธิ์เมื่อกี้ฝนตกพรำๆพอพี่ไล่มนต์ปุ๊บ
อ่า เรียบร้อย
ฟ้าใส
นี่นี่กริปเลยกริปเลย
สุดยอดคาถาอาจารย์นี่
ไอ้เจ้ ย ปฏิเหียปฏิเทเทนะ
ขออีกมนต์หนึ่งนะเสกให้น้องเข้ามา
อืม อันนี้พูดตรงๆเลยนะ
อ่ะ
ไม่ให้ จะเก็บไว้เสกเองอืมมาขออะไรตรงนี้หรอ
สโมสร Reading ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มีฉายาว่า The Royal ซึ่งแปลว่าราชวงศ์ครับ มาจากตำบลที่ตั้งของทีมคือ Royal County ในย่านเบิร์กเชียร์ ซึ่งที่นี่เป็นที่ตั้งพระตำหนักของพระราชินีนั่นเองครับ เพราะนอกจากพระราชวังบักกิงแฮมแล้ว พระราชินียังมีพระตำหนักอีกหลายแห่ง หนึ่งในนั้นคือพระตำหนักย่านเบิร์กเชียร์ Reading เคยเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นใน premierleague ในฤดูกาล สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด และทำผลงานได้ดีเกินคาดครับ โดยจบฤดูกาลในอันดับที่ แปด แต่ฤดูกาลถัดมาผลงานแย่จนต้องตกชั้นกลับไปเล่นในลีกแชมเปี้ยนชิพอีกครั้ง สำหรับผู้จัดการทีมคนปัจจุบันของ Reading ก็คือไนเจล แอตกินครับ
พี่ป๋องเอาจริงๆแล้วนะ
อือฮึ
เมื่อกี้เราเล่นกันมาเยอะเลยนะ
ครับ
วันนี้เข้ามาแบบ วี ไอ พี จริงๆเลย
อืม
ดูสนาม ดูแฟนบอล
อือฮึ
รูปแบบการจัดการตั้งแต่เราเดินขึ้นมาเนี่ยนะ มองอนาคตไงทีมนี้
ผมมองว่าทีมนี้เป็นอีกทีมหนึ่งที่ผมว่าน่าจับตาและดูมีอนาคตนะ นี่ผมไม่ได้ตอบว่าใจใครนะเหตุผลก็คือจากการที่เราเดินเข้ามาเรื่องของสนามภาพลักษณ์รูปแบบ
อืม
แล้วพอเดินเข้ามาเรื่องของระบบการจัดการ แล้วเมื่อกี้ผมเข้าห้องน้ำดูนู่นดูนี่ห้องบล็อก วี ไอ พี ทั้งหลายแหละ สนามภาพรวมสนามหญ้าทั้งหมดที่เมื่อกี้ดูว่า เฮ้ยโอเค
อืม
โอเคพี่เก่ง ได้อยู่
ก็ต้องมาดูการ การปรับเปลี่ยนเมื่อมีผู้ถือหุ้นรายใหญ่เป็นคนไทย
ใช่ใช่ใช่ อือหือ
แต่ผู้ถือหุ้นที่เราเปิดหัวกันมาว่าเป็นแมนนี่ปาเกียวเนี่ย
อืม
เดี๋ยวจะได้พบกับเขา
ได้เจอแน่ได้เจอแน่แป๊บเดียว
ได้เจอแน่ อ่ะ
อืมผมว่าลองดูข้างหน้าก่อน ของที่ระลึกเยอะมาก แต่ดูข้างหน้าก่อนดีกว่าอาจจะถูกกว่า
ในวันที่มีแมตช์การแข่งขัน ถนนที่อยู่โดยรอบของสนามฟุตบอลจะปิดการจราจรครับ อย่างในเกมที่แท็กกับต้นหอมมาเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ในวันนี้ ถนนฟูแล่มที่อยู่ด้านหน้าสนามจะถูกปิดตลอดทั้งเส้น รวมถึงถนนที่เชื่อมกับถนนฟูแล่มอีกด้วย เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยให้กับแฟนบอล หากใครมีพฤติกรรมที่เสี่ยงจะก่อให้เกิดปัญหา จะถูกตำรวจเชิญตัวออกมาตรวจสอบในทันทีครับ
ได้แล้วของฝาก ไปเชียร์ด้วย
ตื่นเต้นน่ะ
อยากจะบอกท่านผู้ชมนะ
ดีใจอ่ะ
นี่คือครั้งแรกของหอมนะ แต่ว่านี่คือครั้งที่สองของผมแล้ว แต่ผมก็ยังตื่นเต้นอยู่ และถ้าวันนี้เชลซีแพ้โทษหอมนะครับ
แพ้ก็แพ้ผิดไปไทยเกมอุ่นเครื่อง
เราไม่ได้ขโมยไม่ไม่แบบอันนี้คือแบบ
อืม เขาจัดมาให้เขาจัดมาให้เขาจัดมาให้ดูเนี่ย
เขาจัดเหรอ
มีทั้งเป็ด เนี่ยเขามีเขียนป้ายบอกอยู่นี่ไงล่ะ อ่านี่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 มีทั้งเป็ด มีทั้งไก่ ปิ้ง มีข้าวสวย มีหมี่ผัด มีของทอด
ผมชอบอะไรอย่างไหม
คือ
จัดมาอาหารคนไทยเลย
ถูกต้อง
ในสนามฝรั่ง
ถูกต้อง
ในสนามบอลฝรั่งนะฮะมีข้าวมี
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ไก่สะเต๊ะนะฮะดูดิ
อ่า อ่า ไก่สะเต๊ะแล้วก็มีผัดหมี่
ผัดหมี่ไม่ใช่อาหารฝรั่งนะครับอาหารไทยครับ
นะ นะถือว่าโอเคนะ
เยี่ยม
คือตอนนี้พอพอหุ้นส่วนใหญ่เป็นคนไทยผมว่าอะไรอะไรที่มีความเป็นไทยก็จะค่อยๆสอดแทรกเข้ามาทีละนิดทีละหน่อย
เดี๋ยวมีทีเด็ดให้ดูนิดหนึ่ง
อืม
นิดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวทานอาหารเสร็จนะ เตือนผมด้วย
อ่ะอ่ะ
แอบไปเห็นอะไรมา
จริงเหรอ
อืมรับรองโดนเลยอะโดนเลย
อยากรู้อ่ะ
เดี๋ยวทานก่อน
อ่ะโอเคโอเค
ถ่ายภาพนิ่ง
ทึกอยู่คนเดียว หอมคะ
ค่ะ
เชียร์ก็เชียร์ทีมเดียวกัน
ค่ะ
มาก็มาด้วยกัน
ค่ะ
แล้ววันนี้ได้เชียร์ฟุตบอลทีมที่ชอบและตอนนี้เราได้อยู่ที่สนามที่เราใฝ่ฝันแล้ว
ใช
รู้สึกไงบ้างครับ
่ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะ คือหอมจะมีฝันของหอมอยู่สองอย่าง คือหอมอยากเอ่อดูเชลซีแข่งสักครั้งในชีวิต และแน่นอนว่าถ้าดูเชลซีแข่งต้องเป็นสแตมฟอร์ดบริดจ์บ้านของเชลซี กับอีกความฝันหนึ่งคือหอมอยากดูฟุตบอลกับแฟนค่ะ และอยากมีแฟนที่เชียร์ทีมเดียวกัน <laughs> ณวันที่บันทึกเทปค่ะ มีแฟนที่เชียร์เชลซีอยู่ค่ะ
<laughs> แต่ถ้าหลังจากนี้ถ้าเลิกลากันผมจะตีอาร์เซนอลเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะคู่ปรับเลย
ออกอากาศ คุณดาวรู้สึกยังไงคะดีใจไหมคะ
คือ คือ คืออยากจะบอกว่าโอเคครั้งนี้เป็นครั้งครั้งที่สองของผมแล้วแต่ว่าความรู้สึกมันก็เหมือนครั้งแรกที่ได้มานะครับและที่สำคัญได้มาเชียร์คนที่เรารักด้วยแล้วก็มาเชียร์ทีมโปรดด้วยนะครับผมแน่นอนครับ อะไรมันเกิดขึ้นได้เหมือนเกมกีฬาเหมือนฟุตบอลนะฮะมันจะทิศทางไหนมันก็แล้วแต่มันนะครับแต่ว่าตอนนี้ณเวลานี้ขอเติมเต็มความสุขให้เต็มที่นะฮะแล้วก็จำวันนี้ไว้ว่าเราเคยได้มาดูบอลด้วยกันครับ
ค่ะ
วันนี้ unseen Football ได้รับเกียรติจากสำริดบัณฑิตกฤษดาหรือบิ๊กนักธุรกิจหนุ่มชาวไทยที่คลั่งไคล้ในกีฬาฟุตบอลถึงขนาดลงทุนมาเป็นหุ้นส่วนกับสโมสร Reading ในฤดูกาลนี้ครับ ชื่อของสำริดบัณฑิตกฤษดาเริ่มเป็นที่รู้จักของแฟนบอลชาวไทยจากการเข้ามาสนับสนุนทีมเพื่อนตำรวจ เขาได้ก้าวสู่การลงทุนกับฟุตบอลอังกฤษ เมื่อ Reading ประกาศหาผู้สนับสนุนรายใหม่ บิ๊กและกลุ่มเพื่อนนักธุรกิจชาวไทยจึงได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาลงทุนกับสโมสรครับ
เอาแล้วนะฮะนี่เป็นครั้งแรกของหอมนะฮะดูสีหน้าไว้ดีนะครับหนึ่งคือเป็นลมสองคือหามออกจากที่นี่ฮะ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
นัดแรกของต้นหอมในสแตมฟอร์ดบริดจ์ผลจะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ
Schürrle with a curler, it's off the post and it's in!
ตอนนี้นะฮะเชลซีก็ชนะ สองศูนย์ แล้วนะครับหวังว่าพี่เก่งกับพี่ป๋องคงมีความสุขนะฮะฝั่งนู้นนะครับรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจมากค่ะสนุกมากแล้วก็ ก็เล่นแบบเบาๆนี่ขนาดกระชับมิตรนะ สองศูนย์
อืม
เจอแล้วนะครับตามตัวมานานมากเลยนี่ ขึ้นมาอยู่ในตรงนี้เขาเรียกอะไรฮะ
อ่า
Box วี ไอ พี Box ของ วี ไอ พี นะฮะ ก็ การชกไฟต์ต่อไปเนี่ย
อ่า
จะเจอใครฮะเมเวเทอร์นี่จะเจอไหมครับ
เจอพี่แล้วครับ
นี่เขาไม่ใช่ปาเกียว
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ก็เหมือนจริงๆเคยมีคนแซวว่าถามจริงถามจริงเคยมีแบบผมว่าฝรั่งเนี่ยมานี่พวกเฮ้ยตกลงปาเกียวมาเทคโอเวอร์ทีมเหรออะไรอย่างงี้ต้องมีไหม
เยอะเยอะ
เยอะเลยไหม
เยอะเยอะ ก็หลายคนครับ ทุกคนก็แบบเซอร์ไพรส์ตั้งแต่ immigration แล้ว Immigration ก็จะขอถ่ายรูป
บอก
เออ
อ่า
บอกว่าเหมือนมาก ก็นึกว่าเราปลอมตัวมา นึกว่าเราเป็นแฟนพันธุ์แท้เขา
เออไม่แล้วบิ๊กรู้สึกไงเวลาที่ใครเขาแซวว่าเหมือนแมนนี่ปาเกียวเอาถามว่าความรู้สึกจริง
คือเอาตรงๆก็เฉยๆคือ
เออ ไม่บวกไม่ลบ
คือถ้าแบบแซวว่าเหมือนสมรักหรือบัวขาวก็อาจจะโกรธหน่อย
อ่าอ่าอันนี้คือ world class ไม่เป็นไร
เออ
เอออันอันนี้มันระดับโลกก็โอเคครับ
ไม่ว่ากัน
โอเคโอเค
อย่างน้อยก็ยังมีบางส่วนเหมือนเขา
ไม่
เข้าเรื่องเลยว่า
เอามา
จากเพื่อนตำรวจอยู่ดีๆโผล่มา Reading ได้ยังไงอะไรยังไงคือ
อืม
มันก็มันอะ
มันมันไวมากอะสำหรับ
โอกาสโอกาสมันเป็นโอกาสมากกว่าพี่
ครับ
บางคนแบบต้องรอให้โอกาสเข้ามา แต่พอเราพบโอกาสเราก็วิ่งเข้าหามันแล้วมันก็ได้
อืม
อืม
มันก็โชคด้วยแล้วก็จังหวะด้วย
ทำไมต้องเป็นทีมนี้
เอออันเนี้ยผมอยากถาม
อังกฤษมีตั้งหลายทีมใช่ไหม
ใช่
คือถ้าดูในสภาพภูมิประเทศแล้วเนี่ย Reading เนี่ยใกล้ลอนดอนมากที่สุด
อ
ใกล้สนามบินฮีทโธรมาก
ืม
และด้วย infrastructure ด้วยระบบสาธารณูปโภค การคมนาคม แล้วก็สนามผู้คนที่อยู่ในเมืองเนี้ย ผมว่าทุกอย่างมันมันโอเคหมดอ่ะ ดีหมด
อืม
เขาต้อนรับเราดีไหมเขาบอกว่าเป็นเป็นคนต่างชาติโดยเฉพาะคนไทยเข้ามาอย่างเงี้ย
อืม
คนที่นี่เขาเขาเขาให้ความเคารพ แล้วเขาก็เป็นกันเองกับเรา แล้วอีกอย่างของเราเราเอาวัฒนธรรมของคนไทยเรามาไงพี่
อืม
ครับ
เราไม่ได้มาแล้วเราแบบมาเย่อหยิ่งแล้วมาแล้วแบบเฮ้ยเราไม่เห็นหัวเขาไม่ใช่
อืม
เรามาแล้วก็ แล้วผมก็ยังเด็กอ่ะใช่ป่ะเรามาเราเจอผู้ใหญ่หลายๆคนเจอเด็กๆวิ่งเข้ามาเราก็เป็นกันเองกับเขาเขาก็โอเคกับเรา
อืม
บิ๊กเติบโตมา
ครับ
เริ่มดูฟุตบอลรักฟุตบอลเชียร์ทีมไหนรักทีมไหน
อืม
เริ่มตั้งแต่ปีแปดหก
ครับ
จำได้เลยว่าดูลิเวอร์พูล
ทีมนี้มันสุดยอด
บิ๊กเอ้ยเออเชิญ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 ตามสบายตาม
เออ
เอ่อ
อืม
โทษโทษนะครับเออกล้องกล้องดูแค่สองคนพอคือลิเวอร์พูลทีมเนี้ยมัน
ครับครับ เฮ้ย
อาร์เซนอลไม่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 
โอ้ตาย
ไปนั่งตรงนู้นนะอาร์เซนอล
เออเออผม
คุกกี้คุกกี้
แทรกนิดเดียวผมแทรกนิดเดียวปีนี้ได้แชมป์ป่ะ
กุ๊ก กุ๊กกี้
ไม่ปีนี้ได้ถ้วยป่ะ
กุ๊กกี้ขนมขบเคี้ยว
เอาเอาเอา เอาตรงๆนะ
อ่า
ถ้วยไม่สำคัญแต่อย่างน้อยๆปีนี้ถึงจะรองแชมป์แล้วไงยิงเยอะ
ยึดติดกับอดีตนี่ไง
ยังยัง
ไง
ไม่ได้พูดถึงอดีตเลยเลย
นี่ไง
พูดถึงปัจจุบันยิงเยอะเอาดาวซันโวมาจากใคร
นั่นไงอ่ะ ลิเวอร์พูล
ลองดาวซันโวจากใคร
ลิเวอร์พูล
พอใจยังเราพอใจแล้ว
ออกแค่นี้ก็พอใจแล้ว
มีความสุข มีความสุขขอให้เป็นที่หนึ่งในบางด้านเรามีความสุขแล้ว
เชิญคุณตาตาบา
ยุคไหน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 ยุคที่
ฮะ จอห์นบาร์นส์
เอียนรัช
เอียนรัชจอห์นอันดริดเบสลีย์ฮา
โอเค
โอ้
ลตันวีแลนแม็กมานจิเลสพี
อืมโอ้
เดวิดบอโรส
รู้จริงนะ
สตอนตัน
โอ้
แปดเก้าแปดแปดแปดเก้า
แปดหกแปดเจ็ดแปดแปดไล่มาเลย
อ่ายุคนั้นเอามา
นี่ผมถามบ้างคำถามสุดท้าย
อ่า
อ่าโอเค
คาดหวังอะไรกับสโมสรแห่งนี้กับ Reading วางอนาคตหรือว่าสิ่งที่มองไปข้างหน้าคืออะไร
ผมมาที่เนี่ยผมมาทำงาน ผมคิดว่าผมมีความสุขแล้วได้มาทำงาน ได้มาทำฟุตบอลกับมืออาชีพจริงๆอ่ะ คือผมว่าฟุตบอลเนี่ยกว่าผลลัพธ์มันจะออกมาแต่ละแมตช์แต่ละสัปดาห์เนี่ยเขาต้องทำงานหนัก ผมว่าผมโชคดีนะได้มามีส่วนร่วมในการทำงาน อย่างเมื่อวานอยู่สนามซ้อมตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น ได้คุยกับนักบอลได้คุยกับสตาฟได้ดูเขาซ้อมสาม period ได้ดูฟิตเนสได้ดู คือผมว่าผมโชคดีอ่ะ ผมว่า ทุกคนหวังหมดอยู่แล้วล่ะ แต่ผมขอให้เรียนรู้ตรงเนี้ยแล้ว ปล่อยเป็นหน้าที่ผู้จัดการดีกว่า ถ้าทุกอย่าง เรามาพร้อมกันหมด ผมว่าน่าจะโชคดี
สัปดาห์หน้าพี่ป๋องจะพาน้องสาวคนสวยไปลองของที่สุสานโบราณ ซึ่งเคยเป็นสนามฟุตบอลของทีมเก่าแก่เป็นอันดับที่สองของโลก ห้ามพลาดครับ
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เล่นนะ
ขนลุกไปหมดเลยเนี่ย
เสียงอะไรเสียงอะไรป๋องเสียงอะไรเสียงอะไร
รถไฟ รถไฟ